ห้วงนี้ค่ายภูมิใจหนูดูหมองคล้ำเด่นชัดจัดเต็มจากปมร้อนที่เซซัดประดังเข้ามาดุจพายุลูกใหญ่ประเด็นแรกศาลฎีกาแผนกคดีนักการเมืองชั้นอุทธรณ์พิพากษายืนจำคุกคนละเก้าเดือนสามสสภูมิใจไทยคดีเสียบบัตรแทนกันประเด็นที่สองบุกจับญาติชาดาคาโรงแรมกลางกรุงมั่วสุมเสพยายึดอาวุธปืนกระสุนประเด็นที่สามการพ่ายแพ้เรื่องกัญชาหลังผลักดันปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติดจนกลายเป็นกัญชาเสรีและประเด็นที่สี่การยุบพรรคภูมิใจไทยเริ่มจากประเด็นแรกศาลฎีกายืนโทษจำคุกเก้าเดือนสามอดีตสสพรรคภูมิใจไทยซึ่งได้แก่นางนทีราชกิจประการอดีตสสบัญชีรายชื่อนายฉลองเทิดวีรพงศ์อดีตสสแบ่งเขตจังหวัดพัทลุงเขตสองและนายภูมิสิทธิ์คงมีอดีตสสแบ่งเขตจังหวัดพัทลุงเขตหนึ่งโดยคนที่โด่งดังที่สุดเป็นหัวจ่ายระดับสายแข็งคือนางนาทีรัชกิจประการภรรยาของพิพัฒน์รัชกิจประการรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในรัฐบาลเศรษฐาทวีสินสำหรับนางนาทีก่อนหน้านี้เคยโดนคดีแจ้งบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จจำคุกหนึ่งเดือนและปรับ สี่พัน บาทแต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้หนึ่งปีโดยประเด็นสามอดีตสสพรรคต้องคำพิพากษานั้นเสี่ยหนูแสดงทัศนะอย่างหล่อว่าบ้านเมืองมีกฎหมายต้องให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายเป็นข้อที่พิสูจน์ให้เห็นว่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายฉะนั้นเวลาพวกตนไปปราบยาเสพติดหรือผู้มีอิทธิพลหรือจับกุมผู้กระทำความผิดชัดเจนว่าไม่มีใครเอื้อกับใครทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายประเด็นที่สองจับญาติชาดามั่วสุมเสพยางานนี้เสี่ยหนูออกตัวแรงจัดว่าตนก็อ่านข่าวคนอื่นสงวนชื่อหมดยกเว้นคนเดียวที่มีนามสกุลไทยเศษคนเดียวที่ไม่ยอมสงวนไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่และนายชาดามีญาติเป็นร้อยเป็นพันใครทำอะไรผิดก็เป็นไปตามกฎหมายไม่ได้มีการช่วยเหลือหรือมีอภิสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นขณะเจ้าตัวอย่างชาดาเจ้าพ่ออุทัยธานีเล่นบทตัดหางปล่อยวัดออกมายอมรับว่าคนที่ถูกจับเป็นหลานจริงนิสัยเกเรเคยตักเตือนแล้วลั่นให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีเต็มที่ก่อนนี้เคยปรากฏข่าวผู้นำท้องถิ่นรายหนึ่งที่เป็นลูกเขยของนายชาดาถูกตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.จับกุมหลังพบการร้องเรียนเรียกรับสินบนจากผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการระบบประปาหมู่บ้านแบบบาดาลโดยครั้งนั้นนายชาดาสั่งให้ลูกเขยลาออกจากการเป็นนายกเทศมนตรีทันทีและคดีนี้ทางเจ้าหน้าที่สั่งให้ทางอัยการพิจารณาสั่งฟ้องตามขั้นตอนตามกฎหมายไปแล้วเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาประเด็นที่สามปมกัญชาเสรีหนึ่งในนโยบายเรือธงของค่ายภูมิใจไทยช่วงแรกๆเสี่ยหนูก็เกี้ยวกาดฟาดไม่ยั้งที่พรรคร่วมรัฐบาลด้วยการหักนโยบายกัญชาเสรีแต่ต่อมาก็เบาบางลงยอมงอไม่ยอมหักล่าสุดบอกถึงประเด็นนำกัญชากลับเข้ามาในบัญชียาเสพติดประเภทที่ห้าว่าเรื่องนี้ถือเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้ววันนี้ตนไม่ได้มีความเกี่ยวข้องและถือว่าได้ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาชนเป็นที่เรียบร้อยประเด็นที่สี่ปมยุบพรรคภูมิใจไทยจากปมเงินบริจาคห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญล่าสุดนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ระบุว่ คำร้องยุบพรรคภูมิใจไทยอยู่ระหว่างการดำเนินการของเลขาธิการกกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงจากผู้ร้องและผู้ที่เกี่ยวข้องและพยานหลักฐานจากหน่วยงานต่างๆขอย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมบางครั้งต้องใช้เวลาซึ่งขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงของแต่ละเรื่องอย่างไรก็ตามที่น่าสังเกตว่าห้วงนี้ค่ายภูมิใจไทยโดนกระแทกหนักๆหลายดอกเกิดจากการเมืองระบุว่าเป็นการแตะเบรกภูมิใจไทยไม่ให้เหิมเกริมเพื่อป้องกันไม่ให้ข้ามขั้วนั่นเองซึ่งต้องติดตามว่าเสี่ยหนูและพวกพ้องจะกลับมาโดดเด้งทางการเมืองได้อีกหรือไม่